คนวันนี้ก็ถือว่าก็สมบูรณ์ในระดับหนึ่งนะคะก็ต้องขอขอบคุณไว้หน้าโอกาส จะต้องเธอทูลเอาไว้เมื่อกล่าท่านสอนสอนเราบอกคำให้เราไม่เว้นฉันกูคิดไม่คิดถึงความยากเย็นสอนให้รู้จักเจ็นเฝ้าแน่เฝ้าแน่นมีด้อันพรเพราะคุณที่สอง